ปั๊มมาให้หน้าเคลียร์นะเคลียร์เพื่อนได้แล้ว เฮ้ยมีฉลามด้วยพี่เปิดดูดิดูในดูในดูในทวิตดิ
ตรงนี้พอแล้วตรงนี้พอแล้วที่เหลือก็
มีแต่หื่นอ่ะผู้หญิงเขาเลยไม่อยากยุ่ง
ไม่พูดแล้วไม่พูดแล้ว
จริงๆนะคนดูอ่ะแทนที่จะแบบว่าทำตัวดีๆเว้ยเหมือนผมอ่ะผมก็แบบรู้นะว่าคนไหนแบบหื่นได้ไม่หื่นไม่ได้แต่ผมก็ไม่อยากทำอะไร
ใครเจอใครเจอย่าเขาบอกได้นะครับ โอเคกำลังไปกำลังไป นี่อย่างเฟี้ยวพี่ดู
ฮัลโหลครับชื่ออะไรเหรอ
ที่เดิมไม่เก็ตที่เดิมเลยที่เดิมเลยกำลังบนกำลัง
ชื่ออะไรครับ อะอะไรนะกดเอ็นดังๆได้ไหม
ใช่ครับ
เจลลี่อายุเท่าไหร่ล่ะครับ
กดเอ็นดัง
ถ้าโตแล้วอ่ะอายุเท่าไหร่ ถ้าโตโลกอนาคตเท่าไหร่หรอ
อนาคตเหรอ
ๆลบสิบหกหรอ
โอ้
แป๊บนึงนะแชทเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่
ทำไมไม่เชื่อเหรอ
ไม่เชื่อหรอก
กูว่าเลยเว้ยกูวิเคราะห์กับมึงก่อนนะก่อนที่กูจะไป TikTok นะไอ้สัตว์เดี๋ยวกูต้องวิเคราะห์ก่อนว่ากูว่ากูเหมาะสมที่สุดอะคือ คือเกมผีเท่าที่กูวิเคราะห์ตัวกูนะ แล้วกูเป็นคนที่กลัวผีจริง ๆ ด้วย
แล้วไม่ไม่ไม่มีหวานใจเหรอครับ ขอตรงๆนะ มีหวานใจหรือยังอ่ะ
เชื่อครับ
ไว้
โอ้โห
ปล่อยนะตรงนี้ปล่อยเลยตรงนี้ปล่อยเลยตรงนี้
เฮ้ยใครก็ได้มาเอาเอ้ยมาอุ้มต่อกูได้ป่ะของกูจะเอ่อแล้วอ่ะเหลืออีกประมาณยี่สิบนาทีอ่ะ
อะไรนะรถเพื่อนบังอ่ะ
ฮัลโหลมีใครมีใครเสียสละมาอุ้มแทนกูได้ป่ะ
ไม่ควร
ให้ อี เอ็ม พี นำเลย อี เอ็ม พี นำก่อนเลยใครจะอุ้มไปเอาที่ต่อเลย
เอาเลยเอ้ยเจอบ้านไดมอนด์เฮดนะข่าวบ้านไดมอนด์เฮดอะจำได้ป่ะ
จับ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 แล้วชนแม่งเลยชนชนเลยชนเลย
โอ้โหสามสิบเจ็ดคน
หน้าแดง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 
กาบีกาบีกาบี
ฮัลโหลออฟมึงมีศพป้ามึงตัดให้กูหน่อยดิออฟออฟ มือวางไปพี่วะ
ไม่มึงมึงก็ต้องเข้า
ศพหนึ่งพี่รถแม่งอย่างว้า
มึงก็ต้องเข้าใจกูหน่อยสิว่า ว่ากูอยู่ตรงเนี้ยกูอยู่ใน Twitch เนี่ยมันก็เป็น safe zone กู แต่ว่า TikTok มัน mass กว่ากูก็ต้องไปเกมผีเข้าใจกูไหมแต่กูถามว่ากูกลัวกูก็กลัวใครไม่กลัวผีวะเย็ดแม่
ไม่ต้องบังใครมีใครอยู่หนาบิลล่างไหมครับมารับหน่อย
ที่กูยังทำใจไลฟ์ TikTok ไม่ได้เลยเนี่ย กูยังอยู่กับพวกมึงก่อนเนี่ย เนี่ยกูเลยนะว่านั่งงงๆเนี่ยเอาไงจะดูจะดูเกมผีไหมหรือว่าจะดูจะยังไงแชทว่าไงไอ้ทุกคนว่าไงไอ้ Twitch ว่าไงต้องถาม Twitch ก่อนเพราะว่าถ้า TikTok ต้องเป็นอีกคนหนึ่งแล้ว
รับปิ้งไก่ละ
ดูใช่ไหม
ใครอยู่ในเมืองไหม
เฮ้ยมีใครมีใครมาเอา
พี่ใครใครอยู่โรงพยาบาล
เอ้ยฟังก่อนไอ้ตำรวจสามท่อมีใครตัดให้พี่ได้ไหม
ได้ได้ได้มาลงมาลงมาตอนมาตรงนี้เยอะเลยตรงนี้เยอะมามาทางไหนตอนบอก
มาทางมาทางเข้าเมืองอ่ะทางเข้าเมืองอ่ะริมทางซ้ายนะทางซ้ายนะทางเข้าเมืองอ่ะ
มามามาไปเลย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 เข้าเลยเข้าเลย
โอเคพี่มันมีตำรวจรถเหรียญ
ตำรวจเป็นร้อยตำรวจเป็นร้อยตอน
มีเหรอพี่พูดไปเรื่อยมันมีสองคัน
ไอ้กูชนแล้วแม่งไม่โดน
ยิงมันดิพี่
เดียว
ไม่มีไม่มีไม่มีใครตามพี่หรอก
ตอนไปทางไหนอะตอนไปทางไหน
พี่ไม่ไม่เอาศพได้ไหมพี่มาเอาศพได้ไหมพี่เกต
ผมเจอย่ามาช่วยเพื่อนอยู่เนี่ย
เดี๋ยวผมช่วยเองพี่มาเอาได้ไหมเจอเออแล้วผมไม่ชัวร์
มามาอยู่ไหนอยู่ไหน
ร้านบนร้านบน
โคตรเหลี่ยมเลยอ่ะ
ร้านบน
มีใครช่วยได้ไหมอยู่โรงพยาบาลโรงพยาบาลอ่ะ
เออเดี๋ยวพี่ไปช่วย
ไหนโรงพยาบาลไหนพี่โรงพยาบาลไหนโรงพยาบาลในเมืองเลย
โรงพยาบาลแฟน
มาแถบ
โอ้ยออกไปออกเกินหรอ กูนั่งพักตัวบอกรออยู่นะสองคน
เว้ยไม่เป็นกำลังใจให้กูเลยสัตว์
แตกนะแท็กใครวะ
พี่เกตมายังพี่เดี๋ยวย่ามันมา
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
งานร้านบน
ที่ไหนที่ไหน
งานร้านบน
ร้านบนใช่ปะได้ได้ได้
ได้ครับได้ได้
กูไม่กล้าดูดิกูไม่กล้าไลฟ์ TikTok ด้วย
อ่ะมาตอนมาตอนมาไหนอ่ะ
นี่นี่
นี่สอนอในเมืองอ่ะ
เจอเจอเจอแล้ว
สอนอไหนนะ
สอนอในเมืองอ่ะในเมืองใน
ประมาณประมาณยี่สิบยี่สิบกว่านะประมาณยี่สิบกว่านะ
บอกในเมืองมึงไหวไหมนี่
เฮ้ยเยี่ยกูอยู่เมืองบนเลย
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อีกยี่สิบกว่านาทีอ่ะ
ฮัลโหลพี่ใครอยู่กลางไปรับมันหน่อยดิน่ะสอนอในเมืองอ่ะ
มีผัวมา
เยี่ยลำคิวด่าว่า
ไอ้ไอ้เล็กบอกว่าอยู่สองคนอยากเป็น
เก่งใช่ไหม
ฮัลโหลนั่งรอเป็น
มีผัวแล้วโยน
อ๋อไอโฟนโฟน
พี่เล็กที่ไหนพี่เล็ก
ทักทายคนในเมืองไหมลองทักทายคนในเมืองเขาไหม
ตรงสอนอในเมืองของเราอ่ะเฟกมารับได้ไหมมีใครเราไม่พาวกันเนี่ย
ขอโทษครับขอโทษนะครับ
มันดู
ที่นี่เขาแบบบีบแต่ขอโทษเหรอวะ
เอาเฮียเมืองมึงก็ไม่ทำเมืองมึงก็ทำไอ้สัตว์
ฮัลโหลเธอ เธอครับ เธอ
เดี๋ยวเป็นตัวหลุดกูจะขำให้
เธอฮัลโหลครับเธอ
ครับได้ครับ
ซื้อบุหรี่ที่ไหนล่ะครับพอดีเครียดอะ
ตรงข้างในนี้ครับบุหรี่ข้างในนี้เลย
เดี๋ยวเป็นตัวหลุดคอยดูนะตัวหลุดแล้ว
ตรงนี้ครับ
แล้วเวลาเครียดนี่นอกจากบุหรี่มีอย่างอื่นให้ไหมครับ
อ่ามันจะเป็นชานมครับชานมนี่คือกินในรถได้เลย
โอ้ดีเลยอ่ะอันไหนเหรอครับ
อ่าอันนี้จากพนักงานเนี่ยครับขายนี่เลยชุดสีเนี่ยครับก็คือมันจะเป็นกล่องละหกพันนะครับ
โอ้กินได้กี่ครั้งอะครับ
มันกินได้อยู่ประมาณอ่า สี่ครั้งห้าครั้งครับ เพราะว่ามันมีอยู่ห้าแก้ว แต่คือมันจะมีแก้วเล็กสาม
แข่งอยู่ไอ้ตอน
แก้วใหญ่ก็คือจะเพิ่มอยู่ที่หกสิบกับแปดสิบก็หมายถึงว่าหกสิบก็คือข้าวแปดสิบก็คือสมองครับ
อันอันไหนดี
ภาระของแก๊ง
ว่าอยากซื้อไว้ติดรถติดตัว
อ่า ถ้าติดรถติดรถติด
ไอซีหน้าสามเอ็ดโอซีหน้าหกสิบนั่งจีบสาว
ชานมครับ ใช่ครับ
ร้านไหน
ใส่ใน
ตรงนี้กับคนนี้เหรอครับ
ใช่ครับ
ไม่ไม่ได้อะผมก็ซื้อไม่ได้นะ
ไม่ไม่หมายถึงว่าไม่ใช่หมายถึงว่าซื้อ
มันไม่กลัวคนดูด่าเหรอวะ
เนี่ยครับเนี่ยนี่นี่นี่เลยที่คุยด้วย
เขาแข่งกันอยู่ไม่ใช่เหรอ
ฮัลโหลครับ ขอซื้อชาชานมหน่อยนะครับ
ได้ครับ
เอาเอาเอาเซตเต็มมาครับ
มัน
เต็ม
ห้าห้ากล่องมันจะสามหมื่นเขาจะมีหรือเปล่าไออันนี้ใครเนี่ย
ได้ครับได้ซื้อที่ใคร
โอ้ยไม่เอา
เอาเท่าไหร่
กูไม่ขำเยอะ
ครับพี่
เสื้อชานม
กูไม่ขำเยอะเดี๋ยวข่าวว่ากูเดี๋ยวหาว่ากูแบบอะไรนะแกล้งขำอีกคุยกูกูขำจริงๆอะแชทมันแกล้งขำได้เหรอวะเย็ดแม่ก็เหมือนก็เหมือนกลัวผีอะกูแกล้งกลัวได้เหรอวะไอ้สัตว์แต่เขาแบบคิดว่าแกล้งกลัวแกล้งกลัวพ่อมึงกูกลัวจริงไอ้เหี้ย
ไม่รู้ว่าเขาปล้นหรือเปล่าปล้น
อ๋อไม่น่าปล้นครับไม่น่าปล้นครับ
อ๋อไม่ได้ปล้นโอเคไม่เป็นไรครับใส่ในตัวได้เลย
มีโฆษณาเหรอโฆษณาคืออะไร
เท่าไหร่ครับ
สามหมื่น
อ๋อเสียงหลุด
อู้
ไม่เขาน่าจะซื้อได้แค่กล่องเดียวหรือเปล่าหรือมันมันมีเงินพกติดตัวไหมอ่ะ
กูกำลังทำใจอยู่
นี่นี่ครับสามหมื่น
ใช่ครับ อันนี้พี่ชายเปิดทีละหนึ่งกล่องนะคะ มันจะได้อยู่ห้าแก้ว
โอ้ดีเลยครับดีเลย
ค่ะใช่
sniper มาจากไหนนี่ sniper
แก้ว นะคะ
sniper
ได้เลยคือมันเพิ่มที่สองหลอดก็คือ
sniper
เอา L L ก่อนดีกว่าไหมครับ L L
ได้ครับ ก็ลองเปิดดูเห็นไหม
sniper
โอ้เห็นแล้วครับ
เพียบเลย sniper
ก็สามารถลองลองกินสักแก้วก่อนนะครับ L มันเพิ่ม
กูชอบ sniper
ตอนนี้มันเต็มอยู่ครับผมสูบบุหรี่ไป
อ๋อโอเค
ขอบคุณครับแนะนำดีมากเลย
sniper
ถอดเสื้อมันถอดเสื้อได้เหรอครับที่นี่
ผมมาทำของ
อะไรนะครับ
มาทำมาทำอาหารใช่ครับ
โอ้เป็นเชฟเหรอครับ
แล้วก็แล้วก็จะไป
โอ้โหเสียง
ปูสายไฟต่อครับ
ทำไมมันสนายกันมันเสียงมันสะท้อนขนาดนั้นนะ
ฮัลโหลพี่โอพี่
โอ้ดูรถมึงเป็นเชฟจริงไหมเนี่ยไอ้เหี้ยมันถอดเสื้อแล้วมึงเสียงอะไรวะไม่ผมเบาเหรอไม่ใช่ผมมาซื้อชานมบุหรี่ผมจะหมดนี่ไงบุหรี่มันเหลือแค่เดียวผมก็มา
ต่อลำโพงหรือเปล่า
มันเล่นชั่วโมงนึงของหลอดหลอดหัวมันสมองมันมันเต็มเร็วรถเร็ว
ต่อลำโพง
ไม่ผมมันเบาเหรอ
พี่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 เออนะโอ้เก่าอีกคันนึงแท็กตามไปจกแคบบอสคันนึงแท็ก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 จกแคบบอสจกแคบบอสเลยจกแคบบอสเลยชนมันชนจกแคบบอสตรงยาวตรงยาวอยู่ตรงสอนอเมืองนี้วนวน
เอาล่ะแชทกูต้อง stream ใน TikTok ละพวกมึงอ่ะมันมีทางให้พวกมึงไม่เยอะเว้ย